เปิดโปรแกรมละครเรื่องเพลงลำคำเขื่อนแก้ว “หม่ำ จ๊กมก”กำกับละครเป็นครั้งแรกในชีวิต ยกขบวนนักแสดงเวิร์คพอยท์ทั้งบริษัทมาขายขำใน เพลงลำคำเขื่อนแก้ว เตรียมขำกรามค้างไปกับสงครามความฮักของ ‘ลูกเขย’ และ ’พ่อตา’ ที่จะมาทำภารกิจสมานฉันท์ด้วยเสียงเพลงในละครเวิร์คพอยท์เรื่องล่าสุด “เพลงลำคำเขื่อนแก้ว” ที่เป็นแนวคอมเมดี้พาเพลิดเพลิน ผลงานการกำกับละครเรื่องแรกของ “หม่ำ เพ็ชรทาย วงษ์คำเหลา” หรือ “หม่ำ จ๊กมก” ที่ยังควบตำแหน่งทั้งผู้จัดละครและเป็นนักแสดงในเรื่องนี้อีกด้วย ซึ่งนอกจากจะมี “หม่ำ จ๊กมก” มาการันตีความฮาด้วยหน้าตา และความเป็นมืออาชีพทางด้านนี้แล้ว เพลงลำคำเขื่อนแก้ว ยังขนทีมนักแสดงจากช่องเวิร์คพอยท์ 23 มาร่วมสร้างเสียงฮาแบบยกบริษัท ไม่ว่าจะเป็น เท่ง โหน่ง และโน้ต เชิญยิ้ม ตลกรุ่นใหญ่แห่งยุค หรือแม้แต่เหล่าศิลปินลูกทุ่งสุดยอดขวัญใจแม่ยกชาวไทย ไรอัล กาจบัณฑิต ซัน วงศธร ฟอร์ม ชลพิพัฒน์ พร้อมด้วย ซี ศิวัฒน์ และมะนาว ศรศิลป์ รวมด้วยสุนารี ราชสีมา และครูสลาที่ยอมตกปากรับคำเล่นละครครั้งแรกในชีวิตด้วยเช่นกัน เรื่องราวของเพลงลำคำเขื่อนแก้วมีอยู่ว่า เมื่อเหล่าลูกชายในครอบครัวของวงดนตรีลูกทุ่งยากจน ไปตกหลุมรักลูกสาวครอบครัวเศรษฐีคู่อริ บรรดาลูกๆจึงจำต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ครองรักกัน ก่อนที่ลูกสาวเศรษฐีจะถูกจับคลุมถุงชนไปแต่งงานกับหลานชายของผู้มีอิทธิพล อะไรมันจะขนาดนั้น ซึ่งครอบครัวของวงดนตรีลูกทุ่งที่ว่าก็คือ วงเพลินเพลงของสายพิณที่รับบทโดยสุนารีราชสีมา และจรัญรับบทโดยครูสลาคุณวุฒิที่ถูกโกงเงินจึงต้องย้ายกลับมายังบ้านเกิดที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ทำให้ได้เจอกับดำที่รับบทโดยเพชรทายวงษ์คำเหลา เจ้าของโชว์รูมรถไถที่สายพิณเข้าใจว่าดำคือคนที่อยู่เบื้องหลังการถูกโกงของเธอ ดำจึงถูกสายพิณด่าประจานจนถูกชาวบ้านรังเกียจและเดือดร้อน ทั้งคู่เอาแต่ตั้งแง่ใส่กันอย่างไม่ลดละ ตั้งแต่นั้นมาสงครามระหว่างสองครอบครัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่สิ่งที่ดำไม่เคยรู้ก็คือ เขียวที่รับบทโดยมะนาว ศรศิลป์ ลูกสาวคนโตของตัวเอง นักเรียนนอกหัวก้าวหน้า ลูกสาวที่ถูกตั้งความหวังไว้มากที่สุดว่าจะให้สืบทอดกิจการ แต่แท้ที่จริงแล้วเขียวมีความฝันที่จะเป็นนักร้อง และแอบคบกันลับๆกับวันพุธ รับบทโดยซีศิวัฒน์ ลูกชายคนโตของบ้านสายพิณอยู่ และวันพุธเองก็เป็นนักร้องนำของวงดนตรีเพลินเพลงด้วย เลยทำให้ทั้งคู่คุยกันถูกคอและเข้าใจกัน วันพุธและเขียวแอบเจอกันบ่อยๆ โดยทางฝั่งของวันพุธก็มีน้องชายร่วมอุทธรณ์อย่างวันจันทร์ รับบทโดยฟอร์มชลพิพัฒน์ วันอาทิตย์รับบทโดยซันวงศธร และวันเสาร์ซึ่งรับบทโดยไรอันกาจบัณฑิตคอยช่วย ส่วนเขียวก็มีแดงที่รับบทโดยหมิวเขมจิรา น้องสาวคนเล็กคอยสนับสนุนด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยให้รอดพ้นจากสายตาของเหลืองที่รับบทโดยพีรยาหงเงิน น้องสาวคนกลางที่เป็นลูกรักของดำ ที่มักจะนำเรื่องของเขียวไปฟ้องพ่ออยู่เสมอ จนความลับแตก ดำจับได้ว่าลูกสาวของตนแอบคบกับลูกของศัตรู ทำให้ดำกับเขียวทะเลาะกันอย่างหนัก เพราะดำจะให้เขียวแต่งงานกับชยพร ที่รับบทโดยโบ๊ทปรัชญาเพลงเอก ว่าที่นักการเมืองหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลแห่งคำเขื่อนแก้ว หลานชายของเลิศที่รับบทโดยโน้ตเชิญยิ้ม เศรษฐีหนุ่มใหญ่ กับเพลงลำคำเขื่อนแก้ว ละครที่จะทำให้คุณได้แต่ความฮา แบบฮาแล้วฮาเล่า ฮาไม่รู้จักจบจักสิ้น ฮาไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ฮาตลอดระยะเวลา 1 ชั่วโมงเต็ม โดยไม่ต้องจับรีโมทกดเปลี่ยนช่อง เริ่มออกอากาศให้ได้ชมตอนแรกในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมนี้ เวลา 11 นาฬิกาทางช่อง Workpoint 23 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ True Vision Now ในเวลา 12 นาฬิกา